ครูเชื่อว่าเนื้อหาอะไรเนี้ยก็คงเหมือนเหมือนกัน สีซองก็เหมือนกัน จะว่าไปแล้วซองนี้ก็ไม่เหมือนกับคนซองอื่นนะครับ
ครูครับ ของผมเองครับ
ของเธอก็เหรอ
ครับ
ดี งั้นบอกมาสิว่าข้างในนี่คืออะไร นี่ เราอย่าออกรับแทนเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนผิดก็ต้องให้เพื่อนรับ ไม่ใช่ออกหน้ารับแทนเพื่อน พวกเธอก็รู้ดีนี่ว่าการเขียนจดหมายแบบนี้ผิดกฎของโรงเรียนเราอย่างชัดเจน
แล้วมันผิดกฎข้อไหนครับ
จดหมายรักยังไงล่ะ กฎของโรงเรียนคือ ห้ามเขียนจดหมายแบบนี้ เพราะถือว่าเป็นการคบหาเซิงชู้สาวกัน
ครูยงคะเชิงชู้สาว
ขอบคุณครับ เชิงชู้สาว
แล้วครูได้เปิดอ่านหรือยังครับ ข้างในมันเป็นจดหมายของเพื่อนถึงเพื่อนนะครับ
อย่ามาเถียงคุณนะ
เนี่ยครับผมก็ได้เหมือนกัน
ผมก็มีครับ
หนูก็ได้ค่ะ
หนูก็มีค่ะ
เออเออเอาลงก่อนเอาลงก่อน <laughs> คือดิฉันลืมอะค่ะดิฉันสั่งให้เด็กๆเขียนจดหมายหาเพื่อนที่นั่งข้างๆกันเองอะค่ะเพื่อเป็นการทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ตอนเปิดเทอม
ถึงยังไงก็ไม่เหมาะสมอยู่ดี สีของซองเป็นสีชมพู บ่งบอกจุดประสงค์อย่างชัดเจน
คนเขียนอาจจะชอบสีชมพูก็ได้ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นจดหมายรักซะหน่อย
ดูสิครับ ดูเด็กของครู เถียงคำไม่ตกฟาก ครูต้องมีบทลงโทษให้กับนักเรียนของครูทุกคน ไม่งั้นเรื่องนี้ต้องถึงผอ.อย่างแน่นอน
ได้เลยค่ะเดี๋ยวดิฉันจัดการเอง
พวกผมผิดอะไรครับ
ผิดสิ ผิดเรื่องทะเลาะวิวาทกันในโรงเรียน ก่อความไม่สงบสุขให้กับโรงเรียนแห่งนี้
ถ้าเป็นเรื่องนั้นผมขอรับผิดคนเดียวครับ เพื่อนผมไม่เกี่ยว
ช่วยเหลือเพื่อนดีนักนะครูจัดการเด็กของครูด้วยนะครับผมไม่อยากเสวนากับเด็กพวกนี้แล้ว
โอ้ยโอ้ยครูยงระวังค่ะ นี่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 เงียบนั่งเลย สงสัยฉันจะคิดผิดให้ทุกคนเขียนจดหมายหากันเรื่องมันก็ไปกันใหญ่หมดแล้วเนี่ย นักรบ
ครับ
ศาสวัตรขวัญตาเกวลินชัดเจนเย็นนี้ทั้งห้าคนอยู่ทำเวรด้วยละกัน
แต่ครูคะ
ขวัญตานั่งลง ถือว่าช่วยครูแล้วกันนะ ให้เขาได้เห็นว่าครูลงโทษพวกเธอจริงๆครูขอละกัน อ้าวกุลสตรีไล่เก็บจดหมายเพื่อนมาให้หมด
ได้ค่ะครู
เร็วๆจ้ะ
เฮ้ยแค่ทำเวรเอง เครียดอะไร
ส่วนคนอื่นเตรียมหนังสือแล้วก็ปากกาขึ้นมาเรียนต่อได้ละ